ปลาทูที่ใช้นี่จะเป็นปลาทูเค็มนะครับปลาทูเค็ม นี่ครับไม่ใช่ปลาทูปลาทูไม่ใช่ปลาทูนึ่งนะครับปลาทูเค็มเดี๋ยวก็จะหั่นเลยนะครับหั่นอันนี้คือเราจะต้มพร้อมก้างเลยนะครับนี่ครับหั่นหั่นเฉียงๆนะครับแบบนี้เนี่ย นี่แบบนี้นี่ชึบ โอเคนี่แบบนี้นี่ครับ ตึ๊บนี่แบบนี้นี่หั่นเป็นตอนๆนะครับตอนๆตึ๊บอืมนิ้วเอาไว้ สายบัวก็ซื้อมาจากตลาดนะครับแบบนี้แล้วนะครับเขาก็หน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้คือสายบัวนะครับนี่นะครับเขาก็บางที่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับอันนี้สีม่วงนะครับสีม่วง พริกไทย อันนี้เราก็จะบุบพริกไทยก่อนนะครับพอแตกอ่าแบบนี้นี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หอมแดงนี่ครับหอมแดง ปึ๊บ ใส่ลงไปแล้วก็ โขลกบางๆเบาๆพอหยาบๆอ่าแบบนี้เนี่ย โอเค โอเคยังอ่าโอเคแล้วเสร็จแล้วก็จะตามด้วยกะปิกะปิอ่า กะปินะครับแล้วก็โขลกต่อ วันนี้เราก็โขลกแบบ ไม่ต้องแหลกนะครับหยาบๆ นี่นะครับก็หน้าตานะครับแบบนี้นะครับเครื่องที่เราโขลกไว้แบบนี้ตั้งกระทะใส่หัวกะทิ นี่นะครับใส่หัวกะทินะครับเสร็จแล้วจะใส่เครื่องที่โขลกไว้นะครับเอาลงไปผัด อ่าเราจะผัดให้หอมนะครับ นี่นะครับโอ้โหหอมมาก อืมหอมมากเลยครับหอมกะปิครับ นี่นะครับตอนนี้ผัดเครื่องจนหอมแล้ว เสร็จแล้วก็จะใส่ หางกะทิ อือนี่แบบนี้ ใส่หางกะทิไปแล้วนะครับอ่า น้ำแกงของเราก็เดือดดีแล้วนะครับก็จะใส่สายบัวลงไป นี่ใส่สายบัวลงไปเลยแบบนี้นี่นะครับ ปรุงรสนะครับก็จะใส่น้ำตาลนี่นะครับ น้ำตาลก้อนน้ำตาลอะไรไม่รู้ น้ำมะขามเปียกหนึ่ง สอง สามช้อนอ่าเอาไว้ก่อนสามช้อน อ่าเครื่องปรุงแบบเค็มๆยังไม่ต้องใส่ยังไม่ต้องยังไม่ต้องใส่นะครับ <laughs> เพราะว่าเรามีกะปิอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปลาทูของเรานี่ก็เป็นปลาทูเค็มนะครับปลาทูมันแบบรสชาติเค็มเอออะไรไม่รู้แหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวค่อยปรุงทีหลังเดี๋ยวใส่ปลาไปก่อน นี่นะครับสายบัวเรานี่แปลงร่างเป็นสีเขียวไปแล้วนะครับเมื่อกี้เป็นสีม่วงนะครับอ๋อ ที่เห็นสีเขียวนี่ไม่ใช่นะครับทุกอย่างก็สีม่วงแหละเออเนี่ยผมคิดไปเองโธ่เอ้ยเขาสีเขียวหมดเนี่ยนี่เห็นป่ะเขาก็สีม่วงแหละโธ่ เดือดแล้วก็จะใส่ปลาทู นี่นะครับ บางสูตรบางที่ก็เอาเนื้อปลาทูนะครับของเราเนี่ยใส่ทั้งก้างไปเลยนะครับนี่ครับไม่ต้องเสียเวลา ชิมรสชาตินะครับ อืมอืม อืม เปรี้ยว ยังไม่เค็ม เป็นไงครับเป็นไงครับ
ยังไม่เค็มร้อน
อ้าว
หุงเปล่าอยู่ ขาดเค็มนิดหน่อย
หลังจากชิมรสชาติกันแล้วนะครับก็ไม่เค็มนะครับก็ใส่น้ำปลาไปก่อนหนึ่งช้อนอ่านี่นะครับใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อนครับเสร็จแล้วก็ คนบางๆครับอ่าเดี๋ยวเขาจะแตก นี่โอเค มามาครับมาชิมกัน อือหือใช่เลย รสชาตินี่ เปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อมอ่ะถ้าอยากได้ความเผ็ดเราจะใส่ลูกโดดนะครับนี่นะครับลูกโดดนะครับใครอยากเผ็ดก็ลูกโดดไปเลยอ่าแต่เมนูนี้ก็คือพื้นๆเขาจะไม่เผ็ดนะครับอยากกินเผ็ดก็กินพริกเอา เสร็จแล้วก็จัดใส่ชามนะครับจัดใส่ชาม นี่ ตกลงเป็นปลาทูมันหรือปลาทูเค็มไม่รู้นะครับ ปลาทูเค็มแต่มัน ยังไงไม่รู้ แต่แม่ค้าเขียนเขาบอกว่าปลาทูเค็ม
ปลาทูมัน
ปลาทูมันนะอ๋อ
เค็มนิดหน่อย
ทูมันกับทูเค็มด้วย มันถึงจะเค็มปี
อืม อ๋อมันแต่ไม่ใช่ปลาเค็มแล้วกันอ่าอ่า ตรงง่ายๆงง เสร็จแล้วครับสายบัวต้มกะทิปลาทูพร้อมกุโตะรับประทานแล้วครับ ก็แล้วแต่นะครับจะใช้ปลาทูนึ่งปลาทูมันแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่หากินได้ตามชอบ มามาชิมกันครับ สดน้ำร้อนๆนี่นะครับอยากได้แบบเผ็ดๆก็พริกเลยนะครับลูกโดดไปเลยแบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาชิมปลานะครับนี่ครับ ปลาทูมัน อ่าแต่มีรสชาติเค็มนิดหน่อยอ่า ไม่ใช่ปลาเค็มอืม ไม่รู้อ่ะนี่ครับชิมปลาก่อน อืม มัน มัน อือหือมัน มา สายบัว อืม สายบัวอร่อยมาก สายบัวเนี่ยอมน้ำน้ำแกงของเราเข้าไป อือหือนี่ครับอ่ะมาเนี่ยอยากได้ไปเผ็ดอ่ะเม็ดเดียวพออืมนี่ครับสำหรับใครที่อยากกินเผ็ดนี่เลยนี่เลย อือหือ อืม ลูกโดดนะครับไม่ต้องตบนะครับถ้าตบ ถ้าตบเนี่ยน้ำแกงก็จะเผ็ดอีก ไม่ต้องตบ อืม เมนูนี้ก็ข้าวหมดหม้อแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีข้าวเลยวันนี้นะครับจะทำเป็นกับข้าวกับแกล้มก็ได้นะครับก็ตามชอบเลยนะครับแต่วันนี้ไม่มีข้าวนะครับเพราะว่าข้าวหมดหม้อ